จ้าวเสือใหญ่ ส.เดชพันธ์ ซัดเดือด สุริยันต์เล็ก ทอแสงเทียนน้อย กติกามวยไทยรุ่นแคชเวท ในศึก ONE ลุมพินี 81 สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Life Skill อีกแล้วครับ ก็ถือว่าสำหรับค่ำคืนนี้ครับ ก็ว้าวว้าวว้าวอีกหนึ่งคู่ครับสำหรับการเปิดออกมาสำหรับรายการใหญ่ศึก ONE ลุมพินีที่ 81 ก็ถือว่าสำหรับคู่นี้ครับ ถูกใจแฟนมวยไม่น้อยเหมือนกันครับสำหรับทางด้านจ้าวเสือใหญ่กับทางด้านสุริยันต์เล็ก ก็ถือว่าเป็นการประกบคู่ที่ถูกคู่กันเลยทีเดียวครับสำหรับคู่นี้ อีกคนหมัดคม อีกคนหมัดหนัก ซึ่งแน่นอนครับในการเจอกันครั้งนี้ หัวใจจะวายแน่นอนครับสำหรับแฟนมวยครับ ก็ถือว่ากางรายการออกมาอย่างเป็นทางการแบบนี้ครับ วันนี้ครับเดี๋ยวแอดมินจะพาทุกท่านไปเปรียบเทียบในส่วนเรื่องของประวัติ และก็สถิติพร้อมๆกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทางด้านประวัติของเจ้าเสือใหญ่พร้อมๆกันเลยครับ เจ้าเสือใหญ่ ม.กรุงเทพธนบุรี หรือเจ้าเสือใหญ่ ส.เดชพันธ์นั่นเองครับ ปัจจุบันส่วนสูงอยู่ที่ 166 เซนติเมตร จากประเทศไทย ปัจจุบันอายุ 22 ปี จากทีม ส.เดชพันธ์ มาในส่วนประวัติของทางด้านสุริยันต์เล็ก พอเย็นยิ่ง หรือสุริยันต์เล็ก ทอแสงเทียนน้อยนั่นเองครับ ส่วนสูงอยู่ที่ 160 เซนติเมตร จากประเทศไทย ปัจจุบันอายุ 27 ปี จากทีมบราวเวอรี่ยิม และพอเย็นยิ่ง ก็ถือว่าสำหรับคู่นี้เองครับ ในเรื่องของส่วนสูงต่างกันประมาณ 6 เซนติเมตร และก็ในส่วนเรื่องของอายุห่างกันประมาณ 5 ปีครับ ก็ถือว่าไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายครับ คงจะไม่เหมือนคู่ของนาบิล อานานกับทางด้านซอรินอูหรอกมั้งครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนเรื่องของสถิติ 3 ฟอร์มย้อนหลังของทั้งคู่ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มฝั่งของทางด้านเจ้าเสือใหญ่ ส.เดชพันธ์ครับ ซึ่งใน 3 ฟอร์มย้อนหลังของเจ้าตัวครับ เป็นการแพ้ 1 แล้วก็ชนะ 2 ครับ ชนะคะแนนเพชรสุขุมวิท บอยบางนา และก็แพ้คะแนนให้กับทางด้านก้องธรณี ส.สมหมาย และในไฟต์ล่าสุดของเจ้าตัวครับ เป็นการชนะน็อกเอาท์ในยกที่ 1 ผึ้งหลวงบ้านแรมบ้า ในศึก ONE ลุมพินีที่ 65 ครับ ก็ถือว่าสำหรับวันนั้นเองครับสำหรับทางด้านเจ้าเสือใหญ่ทำเซอร์ไพรส์สุดๆครับ ด้วยการหยุดสถิติชนะรวดของทางด้านผึ้งหลวง ซึ่งก็ถือว่าเป็นนักชกที่หมัดหนักอีกคนหนึ่งครับสำหรับทางด้านผึ้งหลวง แต่สุดท้ายท้ายสุดครับก็เป็นทางด้านเจ้าเสือใหญ่คนนี้นี่แหละครับ ที่เป็นคนกำราบทางด้านผึ้งหลวงครับ มาดูในส่วนสถิติของทางด้านสุริยันต์เล็กครับ ก็ถือว่าสำหรับ 3 ฟอร์มย้อนหลังของเจ้าตัวนั้น ก็ถือว่าเป็นการแพ้ 1 ชนะ 2 ครับ ซึ่งเป็นการแพ้คะแนนให้กับป้อมเพชร พีเคแสนชัยมวยไทยยิม และไฟต์ต่อมาครับ ชนะคะแนนฤทธิเดช ส.สมหมาย และไฟต์ล่าสุดของเจ้าตัวครับ เป็นการชนะน็อกเอาท์ในยกที่ 1 ป้อมเพชร พีเคแสนชัยมวยไทยยิม ในศึก ONE ลุมพินีที่ 18 ซึ่งเป็นการเจอกันในภาคที่ 2 ครับสำหรับวันนั้น ก็ถือว่าสุดช็อกจริงๆนะครับสำหรับวันนั้นในการจัดการป้อมเพชรครับ ก็ถือว่าพลังหมัดของพี่แกนั้นเหวี่ยงโดนตรงไหนก็ร่วงตรงนั้นครับสำหรับสุริยันเล็กคนนี้ครับ ก็ถือว่าสำหรับ 3 ฟอร์มย้อนหลังของทั้งสองคนครับ ก็เป็นการแพ้ 1 ครั้งทั้งสองคน และในไฟต์ล่าสุดของทั้งสองคนนั้น ก็ถือว่าสวยสดงดงาม เรียกได้ว่าฟอร์มสด ฟอร์มสวยจี๋เลยครับ ณ ตอนนี้ ซึ่งเป็นการจัดการน็อกเอาท์คู่ต่อสู้มาในยกที่ 1 เท่านั้นทั้งสองคนเลยครับ เอาละครับสำหรับคู่นี้เราฟังประวัติแล้วก็สถิติไปคร่าวๆกันแล้ว แล้วทีนี้ครับ เดี๋ยวมินจะพาทุกท่านไปฟังความคิดเห็นของแฟนมวยที่มีต่อคู่หยุดโลกนรกแตกคู่นี้ครับ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ มาในคอมเมนต์ที่ 1 บอกว่า น่าจะเดือดแน่คู่นี้ อยู่ที่ใครจะน็อกใครเท่านั้น จ้าวเสือใหญ่เร็วกว่า แต่ถ้าพลาดก็มีสิทธิ์หลับ ส่วนตัวมองว่าจ้าวเสือใหญ่เหนือกว่าครับ แต่เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนครับ เม้นต่อมา สุริยันเล็กอึดมาก หมัดหนักจริง ถ้าโดนมีสิทธิ์ร่วง แต่ทว่าจ้าวเสือใหญ่นี่ปราดเปรียว ว่องไว คงสนุกครับคู่นี้ เม้นต่อมา มีดีคนละอย่าง สุริยันได้หมัดหนัก จ้าวเสือใหญ่ได้ความไว เชียร์ไม่ถูกเลยครับ เม้นต่อมา รักพี่เสียดายน้อง แต่ถ้าให้เลือกก็คงเป็นสุริยันเล็ก เพราะที่ผ่านมาเขาไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยจริงๆ ทุกครั้งที่เขาขึ้นชก คำว่าบอสชาตรี มอบโบนัสให้ 350,000 บาท มันดังก้องอยู่ในหูทุกไฟต์ครับ เม้นต่อมา สุริยันเล็กหลังๆ ร่างกายดี สดห้าว หนัก ใครโดนหลับได้เสมอ แต่จ้าวเสือใหญ่มีชั้นเชิง ลูกล่อลูกชนครบ และคมครบ คู่นี้เหมือนเดิม ใครโดนก่อนไปก่อนครับ เม้นต่อมาครับ คู่นี้ใครชนะได้เข้าวันใหญ่แน่ครับ วิเคราะห์เกมการชก สุริยันเล็ก มวยหมัดหนัก ใจสู้ คางไม่ดี แต่มีก็อกสองตลอด เป็นมวยขวัญใจท่านรองครับ จ้าวเสือใหญ่การชกฉลาดว่องไว มีอาวุธหลากหลาย สวยงาม ทั้งเข่าลอย ศอกกลับเตะก้านคอ หมัดก็ถือว่าไว้ใจได้ ถึงไม่หนักเท่าสุริยันเล็ก แต่ก็คม โดนเป็นร่วงเหมือนกัน ความทนทานใช้ได้ เอาตัวรอดเก่ง สรุปคู่นี้อาจจะมาน็อกดาวน์ ถ้าจ้าวเสือใหญ่โดนเต็มๆ อาจจะจอดในครั้งเดียว สุริยันเล็กโดนบ้างก็เหมือนนอนเหมือนกันครับ ลุกขึ้นมา ถ้าจ้าวเสือใหญ่ปิดจ็อบไม่ได้ ต้องระวังหมัดมั่วเขวี้ยงควายดีๆ โดนมาหลายคน จังหวะย่ามใจเข้าไปซ้ำ คู่นี้ชี้ไปทางจ้าวเสือใหญ่ครับ ไอคิวเหนือกว่า จะเก็บชัยชนะแบบดุเดือด ระทึก พร้อมสัญญาวันใหญ่ครับ ก็ถือว่าคอมเมนต์นี้วิเคราะห์ได้ดีเลยครับ ถือว่าละเอียดสุดๆ เลยครับ สำหรับคอมเมนต์นี้ครับ เม้นต่อมาครับ จ้าวเสือใหญ่มีความแม่น ความคม สุริยันต์เล็กโดนแล้วชอบออกอาการ ถ้าเข้าจังหวะตามได้ชุดสวยๆ ผมว่ามีน็อกครับ แต่ถ้าจ้าวเสือใหญ่โดนหมัดเขวี้ยงควายเต็มๆ ก็ลุกไม่ขึ้นอย่างแน่นอนครับ เม้นต่อมาครับ อยู่ฝ่ายจ้าวเสือใหญ่ครับ อาวุธหลากหลายกว่า หนักด้วยเช่นกัน สุริยันต์เล็กก็เก่งครับ แต่อาวุธความหลากหลายน้อยกว่า ยกเว้นจ้าวเสือใหญ่พลาดเต็มๆ ก็ไม่ว่ากันครับ หมัดมวยแพ้ชนะกันได้ครับ เม้นต่อมาครับ หมัดเขวี้ยงควาย แพ้ชนะผมไม่รู้ แต่เข่าลอยต้องโดนแน่ๆ ยังชอบอาวุธและความคมของจ้าวเสือใหญ่นะครับ น่าจะใช้ฝีมือที่เหนือกว่า เอาตัวรอดได้ครับ เม้นต่อมาครับ โอ้ จ้าวเสือใหญ่เจอของหนักแล้ว ถ้าต่อยแบบรัดกุมมีสิทธิ์ชนะนะ แต่อย่าโดนเด็ดขาด สุริยันต์เล็กขอแค่หมัดเดียวเท่านั้น แค่หมัดเดียวก็ปิดเกมได้เลย เม้นต่อมา จ้าวเสือใหญ่อาวุธเยอะกว่า แต่ถ้าพลาดโดนหมัดหนักๆ สุริยันต์เล็กก็มีน็อกได้ ระวังใจชอบจ้าวเสือใหญ่ออกอาวุธได้อิสระดี ถ้ายืนระยะห่างได้ จ้าวเสือใหญ่ชนะ แต่ถ้าสุริยันต์เล็กเข้าใกล้ประชิด ระวังหมัดน็อก ก็ถือว่าจบไปแล้วนะครับ สำหรับทัศนคติของพี่ๆ แฟนมวยครับ หลังจากที่กลางรายการออกมาอย่างเป็นทางการสำหรับคู่ของจ้าวเสือใหญ่กับทางด้านสุริยันต์เล็ก ก็ถือว่าสำหรับคู่นี้ครับ ความคิดเห็นก็แตกต่างกันออกไปครับ แต่ส่วนมากแล้วเห็นไปทางเดียวกันว่าหมัดคมปะทะหมัดหนัก ซึ่งในความปราดเปรียวนั้นอยู่กับทางด้านจ้าวเสือใหญ่ แต่เรื่องของหมัดจอดทีเดียวอยู่กับทางด้านสุริยันต์เล็กครับ วันนี้เวลาหมด หมดเวลา แอดมินขอตัวลาไปก่อน ฝันดีราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ